เขาเสียงของเขาก็ประกาศตัวเองอยู่แล้ว
นี่ยังน้อยไปนะครับ <laughs> วันนั้นเยอะกว่านี้อีก เยอะกว่านี้มากๆพี่แบบโอ้โห
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เละไปช่วงหนึ่งครับ เละประมาณเพลงหนึ่งแล้วก็กลับมาได้
คือตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นมากครับ แต่วันนี้ก็โอเคสบายๆครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นนะทุกคนนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับพี่หนึ่งหน่อยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ ขอถอดสูทแป๊บนึงครับ
ร้อนแล้วใช่ไหม ไงล่ะนี่
ใส่ใหม่ดีกว่าไหม ทำไมครับแค่ถอดสูทนี่มันเรียกเสียงกรี๊ดกันได้เลยเหรอครับ อีกทีนะ
ไม่ต้องทำหน้าครับหน้า
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาเห็นพุง ถอดสูทก่อนนะครับตอนนี้ขนมเบื้องจุกคอแล้วครับ เอาละครับผมให้โอกาสตัวเองไปแล้วผมถามแทนครั้งหนึ่งครับว่า แทนครับมึงจะถอดไหมครับ
ยังครับยังทนได้ขออุตส่าห์เตรียมมาจากบ้าน
ยังหายใจได้อยู่นะยังหายใจได้อยู่นี่เจาะรูไว้ตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยไหนดูดิ
ยังได้ เดี๋ยวเพลงหน้า รอเพลงหน้า
โอเคเรามาร้องเพลงต่อไปกันดีกว่านะครับวันนี้
ครับ
ตะกี้เราร้องเพลงเก่าไปแล้วนะครับเราร้องเพลงเริงลีลาศ
เพลงสุขกันเถอะเรา
สุขกันเราเพลงต่อไป
ลองเป็นเพลงที่ Lipta เล่นปกติแล้วเพลงชื่อว่าอ่อนแอของลิปตาจะลองทำเป็นแบบเก่าๆดูบ้าง นี่
เป็นแบบย้อนยุคแบบบูกี้เล็กๆบูกี้นี่หลายคนเลยเอ๊ะเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังกันดูดีกว่านะ
นี่ลองดู